โบลิมีขายอยู่ลาวได้ขายต่างประเทศนี่นะโบฮันมีเด้อไอ้น้องเด้อไปซื้ออยู่เมกาแล้วเราจะมากินอยู่ลาวเอาเอาประเทศอะไรมีขายอยู่เมกาแท้นี่ตัวไุ้ตัวเลยเออดิเสอเห็นตัวจะกินนะโซพนาพามั่วเฮนัวตัวเอาไปตากแห้งไปตากแห้งแล้วกันแห้งจมัาจะอยากกันยุงพลาดไปสามเดือนเลยอุ้ยข่าวไซปิ้งตายทร่งหาโซพเน มาหาเราโบยูเดี๋ยวโทรหาคนกันไปไปใส่นอเป็นลักไปหาอุตสาวน้อยก็เอ๊สบายดีเอาได้เอาได้ฮะสบายดีว่าโอ้สบายดีสบายดีสบายดีเข,ข,ขากินทะอดแหงกินทอดในมหาเนี่ยนะบบแม่แล้วกินทอดได้ดิเพระมาะว,ว่านี่มันเศร้าอยู่เลยเพราะทำแมงมุมเออเสียแงอยู่แถวอ่ะด่านป้ามาใหม่ละถือว่าสุพรรณรวยวะฮะไอ้ว่าสุพรรณก็ครวยทีมงานนี่สวัสดีฮะว,ว,วันนี้ผมมาที่ สตูดิโอของโซผาแหนอลูกเกยสไมังเฮ้ยลูกเกยใส่มองเอ้ยอันนี้ยูทูบเบอร์เลยอันนี้กำลังเลิกเป็นยูทูบเบอร์อันนี้ตาเจีเราผูกเบื้องหลังเฮ็ดเพลงต่างๆให้าสตูดิโอคักเนาะแต่ว่าามันคือมีเล็กขึ้ไปนิดไปอย่างนี้ตกเสี้ยววะโอ้สตูดิโอพันล้านเด้ตัวนีหนะเขาติดกาวให้บอดีบ่นี่ โอ้าต่ล้วเจที่ไหนเห็ดเบี้ยอยู่มันตกใส่หัวบอ่หัวบตเขาตกใส่ผู้อื่นพาไปบึงพาไปทั่วไปห้องเห็ดเพลงมึงดูไปไหนพาไปทียไปไหเปิดฝอกเปิดไฟหรือเปล่าอ้โหพกเลยโอ้บุเป็นยังหกเลยเออค่อมนีหูหูดาปีโอ้เดยเรื่องเดัเรื่องใดีเรื่องเอาอันนี้กรดุอีกานี้ โอ้หลุดอีกแล้วโอ้หลุดอีกแล้วโอ้มันติดสีที่มันเข้าไปในสีแล้วมันหลุดอ่าแต่ว่าสตูดิโอนี่เบิร์ดลายเตอร์ไม่ดีหนูนี่หักไปหักไปหักไปแต่ว่ามันกัก,กเสียงนี่เนาะยิ่งน็อตอยู่บางอานกันยิ่งน็อบางงาน,นขอม้นี่หูอื้อเลยในเรื่องเลยกักเสียงแท้ง,งานนี่อันนี้จะเป็นคอมกับเครือ่องต่าง เวลาเห็ดเพลงเห็ดยูนิตาเจเห็ดอยู่นี่แหละเพียงกันเพียงกันทอดเพียงกันซุปเพียงกันทอดขักเว้ยซุปทอดเอออันนี้ก็ชิได้มาหาตาเจและเห็ดเพลงให้แต่ว่าคนบูวางมาตอนว้างมาตอนว้างตอนไหนอีกไหมนี่ตอนตอนว้างอืมบม่แน่ใจเลยเขาบูมัวดิเห็ดเพลงกับเจ้าเลี้ยงตอนนี้เออยังบูมัวดีอะ เพลงเจ้าของยังมาแล้วอีกฝากฝากเด้อเพลงตาจีเด้ออย่าลืมเลยใครงอะไรเพลเบิรงอยู่อย่าลืมเพลงตาจีเนี่ยเบิรงเคยส่องโซพนะหลายเบิรงของตาจีน้ำเนี่ย D J Official ใครเนี่ยผู้เห็ดเพลงเนี่ยไปใส่เบอร์ป่ะลูกทิ้งมาลูกเกิดใส่มองวูยุทธ์คนมาเนี่มาผิดมือบ่มาผิดมือเอะไรกันลุงโทนี่ทำอะไรฮะอันนี่เกมครับ ผมมาวันไหนมันมูมีคนอยู่เลยจะมาปิดมือไอ้ลูกลูกคุณวะนี่ลูกเจ้าวะนี่ไม่ผ่านไผ่ผ่านเลยเจ้าว่านะไอ้มาหาประกันดุลประกันห้วนบุเปิดเอ๋ยสยโอ้ตายพาแขกแขกมาหาบุ๊บแขกมาหาบุเปิดเอ๋ยเออแขกมาหาผู้ิงเกมเสื่อไหมทุนี้แขกมาสบายเด้วยมันี้สบายไปเด้อสบาย ดุดดุดอมาหานี่ทาก็มีเวลามาหลิ่นนำ้ำไม่เคว่าสุพรรา,ายูสนอกไปแล่พาพักันนอนป่ะบ่พอไอตัวไปนอกไปนอกอ้าไปใส่โม้งเราภายในอยู่นี่หากือี่ภายในอยู่นี่อีกูดแล้วก็เอาไอันีกูดกับมากัยูไอที่ที่จะมาซักวะไม่ไอที่ไม่อที่มาปะเออยไอในไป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 พายไปเคตูด,ดูไใส โอ้นี่มันยเทียนอมเมนหรอใช่มนว่ายทีนนะไปแ่นเดยอยู่หนอืมเฮียอยู่ไเฮ้นนไป่ไปเคาะตูดห้องเดออไปนอกเพ่นะออไอมาเลยมาอย่างมันมนี้มาผดมือเมือหรอกมาบอกอะไรคนอูตสา์มาสะพายไอ้นี่นะให้มุยเวลาคอยมามาแล้วนี่ปุ้ยยูจากคนเลยจะกัมาเดี๋ยว โอ้ยสีเมืออะไรมาดิกี่เข้าที่บอกเลยว่าไปซื้อเรื่องนี้เอาพวกเจ้ากี่เข่าเราบ้านฉันพ่เอาอะไรน้าเดี่บหมดเลยพี่ไยเดบอีกป๊าปิดนแาเดีบตอนไหนวะน้าปุ๊กอันนาน้สบายดีเฟสเลยโอ้เจ้านั่นดิสบายดีอยู่ปะฮะสบายดีวะรุ่นี่สบายดีอยอะสบายดีอยูะเร่องริ้นเกลียวพวกสบายดีเนาะอันนี้ตุ๊กเก้าเลยนะป๊าปูชื่อไปสบายไปสบายชิปไปสบายดีเฟสอีกมาดิเมื่อไหร่อีกอีไหรอีกอีน้าเขาเลย อ๋อเเขาก็ได้ไปคักได้ปะตัวนี้เทกาไ่่ตัวนี้เ๋อไม่ได้ไปหนอกโอ้ยอยาไปทำดไอ้นี่ไทยอะกาวตัวนี้อะตะกี้เป็นเพย์โฟว่ะเป็นตะกี้เป็นเพย์โฟนี่เป็นเอกบอกแล้วอ๋อเอกบอกใครซื้อเนี่ไอ้สูงซื้ออันนี้สูงราซื้อผมก็รวยเนี่ยเพกกินมีเขาก็รวยเนี่ยปาเพย์โฟบนหอ้องบนห้องพันล้านเด็เฮ็รห้องเฮ็ดคอมบิก จากกล้องอีกเครื่องกล้องอีกปอแอมตู้ลำโพงอีกกีตาร์อีกรวยพูดนี่รวยเก่งไอ้ทองนี่รวยพูดสุภาณาน้าสุภาณานานาบุรรมดาด้ยนี่สุภานามันมีสุภาณาน้็นโสภาณวยิ่กว่านี้สุภาณวยิ่งคนรหดเลยมีคำสุภาณานี่ด้วยสภาณาน้าเด้อบุรรมดาดเนี่ไยปะผมซื้กว่ารวยพูดรวยโอ้โ้รวยแท้ทีมงานนี่รวยแท้โอ้คับเลย โอเคครับมีแต่ชิ้นเมื่อแหละไผ่กับโบยุโซกับโบยุกุดกับโบยุมาหิดเมื่อมาสะพ้ายมีแต่ตาเจตาเจเขาหาก็ตื่นเนาะกับอือก็ตื่นหาก็ตื่นอีกอุตส่าห์ชิพามาเบื้องแบบว่าอันเบื้องหลังการเพลงไปไหนไหนเนาะเป็นยังไงเน่ธิเทพูด่ต้องแต่งอะไรเพลงพักกันแบบโคตรบางเลยเสียวลีบเสื่อขึ้ว่าแบบเด็กเด็กเกคนแหละเด็กก็ได้อ๋อแบบตื่นนอนเศร้า โมเมนตอนเศ้านอนตอนแรงตื่นเฮ้ยสวัสดีอันนั้นเทมเปอร์บาร์ล่ะสบายดีเทมเปอร์บอยแล้วโอ้สามบารินนะไม่เห็อยู่เจ้าคนมาสเโอรี่โอ้ใถ่พุตอร์ฮ่าไมกส่ง้ไอิสรอเทมเปอร์บอยห้องเพลงอันนะห้องเพลงกันนะ อนน่อินเตอร์เออสาอินตาเออาอินเตอร์สาอินตาโอ้บงเอินโทรหาสุเนสาพเนมหารูยเดีโทรหาอนไปใส่น้อปไปรักไปหาบุษาน่อยก็บุษวนะนะไปบสวนทเลกัไปน้ำกันทะเลนะฮันนวดเอานวด ติดใจรักไปผบ้เดียวอีกโอ้ uh, ไปโบสวนไปพาไปเทเดียวติดใจซล้วสุนาน่ะผมไม่ให้พอยョไปซื้อพ่ยョพอยョพอยโบ้บหับเลยสงสัยสงสัยขานวดแท้ได้ดี่นะลงเอาอนวดแท้นี่อาอนวดแท้เหรอโอเมนแท้อาาวออกนวดแท้บอดลายซาวฮะสามสิบห้านาทีแม่นละ บัวบ่อยบัวชวนดิกู้สามาหามาเซอร์ไพรส์สตูดิโออุ้ยเงียบเงาไม่อยู่เลยมีทุกคนเบื้องหลังอยู่ทุกคนเบื้องหลังการกำลังเติมเติมป่ะโอ้กกิินนาขยยโยพิเชนเนาะมาเขามามาเยี่ยมยามครับอเล็กซ์สมก์เจ้าป่าเขาเจ้าบูอยู่ มีแต่ต้าจีครับนั้นเ,เทมป์บอยอยู่เอเตอร์เขาเมื่อไปตัวไปก็ <c oughs> เจ้าไปอาบอบนวดน้ำใสว่ตแทกขา,ลาแ,แล้วป่ะตอนเลยเสร็จแล้วเนาก็ต้องไาอีกไนแต่ว,ว่าไอทูหาบบฮับเมื่อกี้นี่ก็หาโซนาบฮับโาอาวเนี่นะ <c oughs> อยเกลีกิตาโซ่ด้วย <c oughs> กมไิม่อีละจเิงไม่อีกล้วม so well. ีอี hey, uh? ay, ah? oh, hey, ี practition. ่เยม่ลนะเช่างเดนหอวะเอ้ยสบายดีเราได้อย่างนหละสบายดีบ้าโอ้สบายดีสบายดีสบายดี ก็กินทอดแหงกินทอดในมหานี่ยนะบอแมนแล้ว hey. กินดได้ดิจะโดนบ่มาโอ้แต um ่หามีเวลาบางมานี right ่นะแต่วน้า่ัอะโอ้โอไม่อยา้ว่าาเบิ้งไม่ใช่มาเบิ้งสตูอิพันล้โอ้ม่อันรุดแล้วนี่นะกาวเกยนะห่อนจอนมันติดเข็ดกันอะรอยางมันบ่อยู่มันอะไรหรอพังเออไอเียมันนี่เิ็ดกันนีงโอ้คือมาซางให้ให้มีนี่อันไฮน์เบาของมอดดี้มาสวย ต่ว่าซื้อมาเห็ดเองไงโอ้โหค่ขอยขคือมาสร้างเห็ดแผ่นแผ่นอ่าแผ่นกระน่วมอลไรก็ตัวนี้มันเป็นค่อยเห็ดโซฟาน่ะเอามาหยิบก่อนมันเป็นซื้อแผ่นแมสต์หลกักกัเอาซ,อซื้อน่วมมาใส่ก็ซำมีอยู่ประมาณนี่มันเซาอยู่เดียวเพระทำไม่ออกเออใช้เองอยู่แถวด่านปลามานะใหม่อีกแล้วใกล้แถวด่า,ดานถือว่าซุมรรณรวยวะฮะไอุ้พรรณมันก็รวยทีมงานนี่ปลารวยได้ยังไงเนี่ยไม่ทำมาจากไหนก็มันก็มันเนี่ยเนี่ย ทึ่งๆเด้อยเฮ็ดอินหน่ะเฮ็ดห้องอัดนี่น่ะมันไม่ง่ายเลยเออนี่ครับพัดพานี่แพงเต๋อยู่แม็ดหนึ่งเปิดตายตอนน่ะคุณอะไรมันคล้ายๆห้องคาราโอเกะหรือห้องเคทีดีเนาะเออได้อยู่บัดขั้นเสียดไม้อีกตัวนึงต่อเฮ็ดเห็นมันดีๆกว่านี้แต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่นี่เลยเนาะแม่นๆตัวนี้เฮาเอาออกเสาเพิ่นอยู่ออกได้ออกได้ออกได้เอาไปเฮ็ดบรอื่นต่อลองเบิ่งเพราะว่าขัดเสียดขัดเสียดลงถึงร้ายมันก็เป็นเฮาเสาอยู่เลยตัวเองของเสาอยู่แม่นๆๆค่อยกับมาอยู่กับรอง แม่แล้วอันนี้เฮดบี๋ะตัวตีเฮดซอยสายยอดสายยอดไข่อข่หวานอย่างนั้นบาชิมาหาเราพาเฮดเพิงอะไนี้่อยคิดบูเป็นแบบนั้นเหรอพ่อได้เห็ดดีคนม่นเลย่อลืมละเฮดบูเป็นอะไรได้ไปนั่งกินหน้าคอมสองชั่วโมงเอาไข่หนังวะนั่งมันก็โดนต้องเติมก้อนเถอะนะมาเติมก้อนบาชิมาถามอะไรอ๋อได้ถามถามเลย พิงไอ้ยีพิงแบบ่แบบคล้ายๆแบบุสลวันนะอ๋อหมาะเลเฮ้ยเอาเอากลมาตอนไหนมาเมื่อกี้ยโอ้มาอย่างนี้ไอ้ยูดสามาผู้เด um ียวเดวโอยาตัมาอย่างนี้มาลินมาลินบุ้งเมีเห็ด่บุมเ็ดเราตัดผมแล้วบุ้มีเห็ด่บุม็ดเอา พวงไปพวงมาแ้วนีเอาเตาเบอร์บมพาตัดผมอ่ะเตาเบอร์บมพาตัดแล้วเอาไปยังพาตัดคลิปแล้วตอนนี้เห็นท่าอย่างกูว้าวพาตัดตัดคลิปตัดคลิปเพียเดียวอ่ะมืดมืดปุมีอย่างเลยบ้าไปแล้วเห้ตัดคลิปเพียเดียวเลยให้คอนให้คอนเทนต์บ้าไปแล้วผมบมตัดแล้วผมบมตัดแล้วเศร้าแล้วสมพ่อมันอะไขี้ไก่ไปตัดผมไปตัดสนอเปิดแต่กลางคืนนะเอาปุทธิจังคืนนเศร้าปิดเศร้านอน พอแต่ปบบเปิดเจ้านอนเปเส้านอนวนีเดี๋ยวนี้รวยละเดี๋ยวนี้รวยละเดี๋ยวนี้มีของมีคำใส่เด้ก็เลยกูดแบบพอเต๋อเบอร์นะรู้เบอร์นอกเลยนะเอาแต่รวยผู้เดียวนะมานี้ยนะคนเดียวคนเดียวเออเนาะแม่งคนเดียวบางทีเนาะคำกับผู้เดียวเนาะคำกับผู้เดียวใส่แข่งกับผู้เดียวใส่คอกับผู้เดียวอย่างเนาะรถกับผู้เดียวเออรถกับผู้เดียวเมียอสองคน แต่ว่ามันไปมันมีมันมันหลักปรีดุจ่าอยู่อะสองหนึ่งมีสองหนึ่งแต่ท่านหกนวดเดย์ออกนวดเดย์บอกมันไปไปอยู่ช่วงหนึ่งเนาะแต่ว่าแต่ว่าเมียจับได้เอ้าอบมได้ไปบมได้ไปโทรหามโทรวฮับผมได้ไ,ไปจองถ่ายมันบอกมันบอกไอ้จองให้ให้ก็ไปจองมารวดสองคนเ<อ>มียาเพิ่นตรงนี้เมียาเพิ่นคุมเลาวไปใส่ผมได้ตะะอนนั้เพราะว่าเมียาเพิ่นอยู่อยู่หือนเพิ่น เนี่ยมีไปได้แต่ผมไปหมดล้เอออผมมันเน้เรียกอยู่วะผมนอนถุงเงเนวะเป็นไข่ตอนนี้โอ้เป็นไข่เออไอ้เดียวรวยรว้พุ่นเงที่ยวววววววบวววววบววแบวงวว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 นว้วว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 อวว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 วอวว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 ว โอ้ยมากหลายได้มักหลายเด้อเพชเพชง่ายอยู่ได้มาลินนะมันจะมาลินไอ้พามาไอ้มาลินเจ้าหาหาเขาได้ไม้นี่ยเห็นเห็นเห็นในฝาเมื่อกี้นียอ่ะไปตั้ไปใส่ละไปใส่ละเห็นอยู่ในคลิปคือว่าเพชรอาหารกันกินคักแถมมาข่อยมาแล้นี่บูมี่จะหารกับกินถึงซอจุอย่างว่าบูมี่เโอ้าตอนนี้เยอะก่อนล่ะบอกว่าเยกไอ้ซื้อก็แบบว่าเห็นอยู่ในคลิปไปซื้อว่าเ็จกินนะไปติดตามเจ้าตลอดนะเราเข้เห็นเจ้าเห็นทายคลิปใครคือว่าจะมาแบบบอกว่าบอกว่าไหนทายแล้วคอยจือได้มุมนี่แหละ เห็ดอาหารที่นี่แหละบางเวนีทายเอายังว่าเห็นทำแตงก่าโอ้แต่ก็เลยขึ้นไปกับไปเสื้ออนนหนึ่งกับมาลงมาหาเนะเก่าของที่วิวเห็นปีเตอร์โทรมาบอ้กอยังเห็นอยู่ในคลิปเจ้าทักทายเห็ดอาหารก็คือว่ามื่อนี่จะชิมอาหารเลยมาทายน้ำเดี๋ยวม่อยังอยู่เดี๋ยวไปเดินกแข่งเล็กน้อยไปเสื้อสีไม่เป็นอย่งไม่เป็นอย่างแปลว่าหยอกไปซื้อบอกบ่กว่าเห็นแต่ชิมเดือกชิมทายลงยูทูบนะขึ้มาทุกมื้อแต่ก่อนเขาบอกตอนนั้นไม่มีข่าวกินมรอดมาโล่ i โ o แล้วใจดี ไอโซเราใจดีคฟูจิชิมาฝากท่อของการย้อนนี่นะเมื่อนี้อันนี้มีอย่างนี้โอ้ยังเล็กแบบนี้ได้ได้เด้อะอันนะอันนี้คือเจ้าอย่างนีงโอ้ยังเตะ่อยตั้งแต่ออกมามีโอกาสได้มาหาเจ้าเลยเอยคิดหอดเจ้าแหงอยู่ไหนกะโอ้สบายดีโอ้เป็นตาแดงๆเนาะโอ้อ่าบน้ำแล้วบอาบน้ำแล้วบอโอ้โอ้ยาเศร้ามัวมันทึกตา โอ้แต่แล้วบ๊อกค่อยอันนั้นไปอยู่ไนตเห็นนะเขาเปิดเพลงที่ยุ่งๆไฟังกับไม่ได้เพลงลูกเขยชายมอกอ่ะเนี้ยดี๋เปิดให้ยินน่ะแต่ว่าก็ขึ้นหอดละเลแล้วออกมาในมาหาโอเคจะนั่งจะนั่งดินร่มกันอยู่ไนเนาะเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวแต่ว่ามาไม่ม้าสื่อนมก่อนแกนมานั่งดิ้งกันนั่งดิ้งกันกินน้ำร่มกันน้ำดื่มร่มกันไม่ได้กินอย่างโดเร็ดหรอกแมนโดเร็เลยนะพอเขาบอกเราเก็บยังนี่แหละเราเก็บเบียร์ไม่ได้ยังไม่ได้ยัง มหาแล้วอัราล่มดีจังไขั้นบ่อล่มดีมันจีบเปลาอีกแบบนึงแตะเล็กตอนนี้อยู่เนี่ยออล่มดีแล้วเออถ่ายแล้ดิเพลงนั้นไปในเช็ดกดเออเอออยู่บ่าโปรเจกต์นายผมใช่หรอยังอีตีโปรเจกต์ย่างมาพี่บอกย่างมาให้อัสตาเจี๊ยนี่หรอเขาชีเบื้องล่างอีพี่เลยเนาะไม้จ้าอัดเสียงไม้แกบดีตัวนี้เขาชิ้มาเฮ็ดมิกให้อยู่พี่มิกแดงแดงแดงกู้บักอถอปันใครหมดเนี่ยมอไอลงสตอรี่นะเป็นจีอยู่นะคักเนาะเตยโซเนาะเออเดี๋ยวเชยให้เอาไปรอตัวนี้้เดอ ค่อยมากแต่น้อยไปนะนี่นะการแข่งมันตลอดปีโมเมนต์เลยนี่อุ้ยปรเทศเลยค่อยเกลือกมากเลยนี่เด้อพายลืมเด้อค่อยมากของไอโซเอาดึงเด้อนี่ไอโซพาณาพามพานัวแบบนี้กันมั่ว้ยไอโซพาณาพามั่วปากปากปากตุ้งหนึ่งเด้อโอ้ยเลยค่อยจะไปทายอยู่ว่านั้นเลยเตอาฝาไฮแมนตุ้งหนึ่งสิบเลยป้าเด้ออย่าไปสูบก็ได้เออโมเมนต์อันนี้ประเดี๋ยงี้อ่ะไอหูเลยเตอร์พอดีเลยเตอร์ ตัวเข้ากินเขกินไฮเบิร์ดเด้อเราเอาตุกอไปไดเมึงบอกกินอยู่แล้วโอ้โหแต่ว่าไอแม่เราต่ำเลมึงซิมเด้อได้ได้โอเคเดี๋ยวเดวเดี๋ยวตอนแรกประมาณสอิบเจ็ดสิบสองมุ่งหาซเอจปิ้งซีนเจลส่วะราจะขึ้นดีๆนะทุกคนเิามเ่มเติมมา้ก็เป็นดีๆเลกินเปรียก็ม่เติมมาแก็เป็นดีๆเลยกินกันตักันกันกันกกลกันกันนกนนกนนักนีเฮ้ยมันไปกินนัน ไปกินตะื่นมาเฮ้ยคิดนิดเดียวเยอะๆ่ได้กินเลยบอว์บอันนี้นะอย่าลืมเด้อสโฟาม้วนนะมาเนี่ยเขาจะซื้อหมเออร์โมแมนโซฟสโานัวฝากไว้แล้วก็กดเขานี่ลิงก์เอ้ยโมแมนละเลยมันส่งเพลง่าลืมเด้อโซฟานัวนี่นะโบนี่มีขายอยู่ลาวไขายต่างประเทศนี่นะลาวบอมีตี้ ลาวมีบ่อยู่บัลไม่ได้นี่แหละมีแต่ฝากระเดงงโอ้ฝากระเดงตาเป็นหลบสองหลบสองกางสีแสดงว่าอยู่ลาวนี่บ่หันมีเด้อไอ้น้องเด้อไปซื้ออยู่เมกาเด้วเราจะมากินอยู่ลาวเอาไปซื้ออยู่พูดเลยรายการบมาบีนเอาปรเทศอะไรมีขายอยู่มิขายแท้นี่ตัวไม่ตัวเลยเออฝาไปพูดมาเลยดิค่อยติดตามเราอยู่ค่อยติดตามเราอยู่สุภาณ่าชาแนลค่อยติดตามเราอยู่เราว่าเรามีขายติดตามมาเทศแต่ว่าเราอยู่ลาวบูมีมีแต่ไปเอาฝาไปต่อหนึ่งลองซีเอออยู่นี่แล้วเอามาตอวนึงไปฝากต้อนฝากต้อนอยู่นี่ไอ้น้องลาาวเซื้อ ถ้าว่า FC พูดอยากได้กับบักมันเด่นเออมันเด่นแบ่งอถ้าว่า FC พยายอยากได้เลยมันติดต่อไอ้โสมานาเด้อร์ไอ้โสมจัดให้เออไม่ดีเขาเสียกิจกรรมแจกอยู่แต่ว่าท้ายโอ้โอเคทายรนั้นโอเคนตะบางที่ก็ยังมีส่วงอะไรนองไปหน่อยรถขายทรมทลายเลยหรือเปล่าตอนนี้ยิ่งมันถูกมันอะไรมันต้องประมวลจำเดือนหนึ่งกาจะคอยไล่ไอ้น้องเอ้ยคอยว่าโสมานานี่ปลาแดกกับเห็ดเครื่องแบ่งกับซีเห็ดจังหน่อยนี้คนบ้าเกิรบกับซีเห็ด <collection, S 2> เซตคอลเลคชันอ่อันนี้แล้วดแต่ว่า Peter, พีเตอร์เบลเลนได้แบบใหมโอ้โสตูกัเหตดคอมกับมี ice, บไม้กับบังแพงสุพนารวยไปกูว่ <c oughs> ดิเซตไเห็นตัวอยกินนะโุพนาพามั่วเอ๊ะนัวเออนัวนัวยัสดเลยยังสัดยันสอด,อด,ดจากคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนผู้หญเนาะพสเนาะผู้หเบิรนี่ สรรพคุณสรรพคุณหลายได้นี่ยู้สรรพคุณมันดีเี่พวกฤษีดงพวกฤษีดวงในเซาห์นี่สรรพคุณมันเนาะอ่าเวลาเขาเขาเขากินแล้วปุ๊บอ่าเขาเอาไปเหลือดครึ่งนึ่งเลยบอเอาไปตากแห้งตากแห้งแล้วก็แหันเขาจะอยากกันยุงตากแห้งปุ๊บเอาไปจุดลายใหญลายยุงเนาะอยากกันยุงก็ได้พวกแบบมีลูกไม่มาใช่ไหมบอแต่มีลูกนอนอยู่อูงเนี่ยเอานี่ไปได้เลยม่บอกินเลยยดยดแผงลดเล็บยุง เอาเลดยุงนะยมากินผ่านไปสามเดือนเลยอุ้ยข่าวใส่ปิ้งตายกินกินกันมาพอแล้วปัททยักกั๊เสียของเขาโอ้ยพี่บ้าเรื่องเทพคิดเบ้างเลยขนาดขนาดยุงยังตายโอ้ยโอ้ยพี่บ้าเรื่องเทพเนี่ยเขาส่งกระน้ำพามั่วเจ้าของแห่งมั่วนประแหงอยู่แล้วเบื่มาถือพาแล้วนะโอเคเหรอคล้ายๆสบายดีท้องพรมอนท้องพรออยู่นะ แต่เราพยูานาเรามาอยู่เวียงกันาตอนนี้อยู่เวียงนะเราเราอยูเราพยูานาแล้วใสจานเสื้อคุมเล่นดิดนนะก็ใส่เสื้อคุมม้อยไปอยู่นาที่เถียงานาบ่ได้เลยกูบ่าวหลายโพดอะไรมาอยูาา่เวียงซะอยู่เบียงโอ้ยิชาดิแ,แฟนง,งามใสนเสื้อโอ้ยชาดินาะแต่เพื่อน,นเลือกแล้วเพืนานา่อนนะนาะคือเก่าอ่ะผมบล็อกดิ พอดีได้คลิปออกบ้านโดดแล้วบอก่าม่มีไอ้ได้ออกบ้านเจ็เก้ามื้อเราไม่มีคลิปดงเลยมาถ่ายมันมีคลิปพอดีได้คลิปหนึ่งจริงนาะกินน้ำซาอ่ะโอซี่ป่เฮ้ยเฮ้ บอกเท้ไอ้น้ำตั่มาที่พุ่นายเมื่อมือมันเกิดเล็วกานันี่มันคิสบาเ้อไอ้น้องพวงฝ่ายสบูทุกคนคิสบาคิสบาไอ้นี่เนี่ยอยากมาทายคูกทาย่ดล้วมึง่ะคิสไปวจเออจบาเพราดีใจทีม่ได้เจออีกพ้อมนึ่งขอบใจได้ขอบใจอะไรได้มันยูทูบเนหาเออไอ้ะนอร์ไเราหันจะเห็นเพลงน่นีเาเห็นเพลงแล้วม่เห็นยูทูบเบอร์นี่เนี่ยแต่ว่าพูดให้เบิกเลยคลิปหนาเดี๋ยวไอ้สิาไป็นนไฟ เออไปกันบะไปกันาะเอาเราได้มาเจอพิสบาลเรดีใจเลยเมื่อไหร่ซีห้องเพลงนี้นี่โมโหเสียโมมีเลยยังคายังคาอะไรบางเลยกระลายเต๋อนี่ยังคากับตะเจกป้าดูมโป้าเลยังคาใจกั่เโอเคเนาะทักทายสบายดีบายยกูดขอบใจเลยครับขอมาสู่รกันสภาณาพาัวเนาะจะทำเออมาให ถามเรื่องเพราะว่าอยากถามเรื่องว่าเป็นอะไรซื้อว่ามีลูกมีลูกมีเมียเราดีนะเครื่วงนี้วะเป็นอะไรตั้งใจบ่ตั้งใจตั้งใจโอ้ไปรีเก็บยังรถไฟรีเก็บอ่ะโอ้องของรายการนี่แหละเอาไปเอาไปเอาไปไที่นี่คุณโอ้ยตายที่ว่านประกไก่ไปตัดคลิปไปมาเรีเก็บเออกองปีนคลองนี่เลยโอ้ยพี่ห้องตั้งใจมาเลยมันนี่คอยตั้งใจมาเลยตั้งใจมหาหาไอสุภนาพานุพามั่ เรามาสัมผัสสัมภาษณ์มีหลอกมีลูกแล้วบอสเดี๋ยวนี้ตั้งใจมีบมอกมีเมียนะแมนแมตะกี้กับมีตะลุนแหละบแต่บริษทบอกไผ่เสื้อบริษัทบอกไผ่เสื้อบีิมันบหญ่แล้วป้อบรยษัทบอกไ่นบทบ่ไหวเสือบริษับอ่เสน้อบเิาัทบอกไ่เสื้อบรับอ้ไผเส้อบเิษัทบอกไ่เส้อบริษัทบอกไ่เส้อบริษัทบอกไผ่เสื้อบิษัทบอกว่เคอยรงกัเบอกไผ่ังกัอเรียบร้อยแล่วโอ้อละ แต่ว่าริียดายลงให้ผ่หู้อีซื้อเนาะโอ้งานนี้เอาไวขคืนวานทองกอนแตงสนอแมนคือผู้สาวเกาทองกอนแตอ่ะได้จริงอ่ะเออเด้ไมนเขาบอกว่าตุ่มโอ้ตุ่นกึกึโอ้ดีใจมแ่งเแหละเราได้มีเมียมีลูกอะเด็อาอผู้สาวเกากัดสาวไปเนาะมีโอกาสในมีเราสองคนโซษโโเก็เไ่ยดงห สว่างสว่วงนี้เออช่วงนี้ช่วงมีลูกมีเมียเนี่ยแถตัวนี้มันต้องอยู่กับลูกกับเมียเนาะช่วงนี่โอ้ใช่ไหมครับมีแต่ยูนี่เนาะดูงั้นนี่เราเมนี้มีความดีใจหลายที่ได้มาหาาเพื่อนเนาะแล้วก็ยูที่สตูตู้กเคยใส่มังเออลูกเคยใส่มองตุกเคยใส่มองใบ้ใบ้นี่สตูตัวใหม่แต่ลูกเก่าเจ้าลูกเก่าตัวเก่า ีออตัวนี้สักเอ็นมาไม่น้ำตัวนี้น้ำตัวนี้น่ะตอนไหนก็เอ็นไม่ได้อยู่ที่แล้วกาเปล่ามาให้โอ้ไม่มาหนิแม่นั่นต้มอันอะไรบอสี่หล้านเรื่องเว้ยเทปานกล่าวว่ามันลูกหลานตายเจ้าห้องอัดทั้งหมดนี่ใช้งบเท่าไหร่ดิมันไหนละแสนอัพประมาณนี้ว่าทุกอย่างมันสือไปขึ้นบาทไปเลยกแมนแล้วแมนแล้วแต่เ้าลวกอุปกรณ์อุปกรณ์แพงเลยนี่อุปกรณ์ดนตรียังทุกอย่างกันเพิ่มไปอีก ไลซ์โปรเฮ็ดห้องไอ้ซื่อเนาะไลซ์อันเฮ็ดอันนี้เฮ็ดกันเองนี่เออเฮ็ดกันเองครับไอ้น้องซอยแล้วก็มีอันนี้มันลุ้นลำดนเลยเด้อยพวกทางบ่าแล้วไม่ยิ่งไห้ยิ่งไหนติดไห้ติดหางเลยดีดเอ่ะโอ้ใผรว่าเฮ็ดห้องกับเบิรดแสนอัพละเครื่องเฮ็ดเพลงไอ้ไม้เท่าไรไม้เพลงก่อนไม้อันเพลงอ่ะไม้วอร์มตัวดีซีเจ็ดมันตอนซื้อซีนึงไปลายึง ธรรมดาไม่ทุกออกทุกแหวนเครื่องเกอะเครื่องกล้องอีเห็นมั้นี่สุพรรณารวยเลยเก็บเลขบอกอีเห็นมั้นี่สุพรรดาหายได้สุพรรณารวยเลยน้องเลยป้องป่ายสุขุสุคนเลยเดเบิงคืนอยากจะเป็นที่ใสอุปกรณ์อย่างนี้เลยมีเดอเบิงคืนแล้วรวยได้เหรอปกติได้ยังนะเบิงให้นอะไรห้องเพลงมาเป็นอย่างไ่าได้เย็นอย่างโนรีห้องเพลงเงินท่อนกันมาเนาะจะอะไรเนี่ย พวกอันนี้อุปกรณ์บวกกล่องกล่องมันมีกล่องเออตะกี้เป็นกล่องที่มีไปละกล่องโอเคไหเถอะไปนอกแล้วมีกล่องบอกมีบวกมิกเซอร์กับเสือมาไปทนตัวเองเวลาส้อนเซอมันจะสิแอาตัวนี้แปด้ป่ะเอาตร้องตัวเองต้องวุ้นของเขาเล่นบ่ซุบของเขาะแล้วเลยซื้แล้วมีแต่รห่เขาเป็นตูใหญ่เของเขาผ่านเขาผ่นเลยไม่เัาผ่านหนเปล่เอียร์มอนิเตอร์เออมิกโอ้ตัวกล่องนี่เหนี่ตัวกล่องนั่ปนเอียร์กลองนี่เป็นมิกตัวนี่เหรอโ้เรื่องเลย ตอนนั้นจืกอได้ว่าไปซื้อของเห็ดเขาสว่างไปทั่วเดยกครื่องดนตรีว่ามันแปดเก้าแสนซื้อของเจ้าอ่ะไปซื้ออยู่ไทยเลยไปกับพี่แจ็คไปเอารถไปซื้ออยู่อันนะกิมเล้งโอ้กิมเล้งซื้อตันตัวซาวการ์ดจะได้เอาได้เลยอ่ะใจจะออกบ่ใจโคตรได้เลยสุพรรณพามุ่อเออเป็นสุพรรณพานัวแต่ว่ามันมันได้ใส่ยังเป็นได้ใส่เป็นตลอดอยู่แล้วมันได้ใส่เลยมันได้ใส่โดนแมนแมนโรคเรื่อนึงแต่ว่าห้างอได้ใส่ตลอด บวกอินเตอร์เฟสบวกเอียร์ไอเมื่อเอียงมาลืมนะบวอไรกลางเออเออเอองไม่ใช่เออต้องได้ใน์บีของปีใหม่ดิปีใหม่ปีแบบว่ากดกดแบบว่าเวลาห้องแล้วมันบวบเพียนบวบพุ่งนะเคื่อจังเหรอลืมใคยกับบู๊ใครบูเคยใช่ลิมิเตอร์บวกบเคยใอมเพรสไปคอมเพรสไปคอมเพรสไปคอมเพรสไป วายันพีคเออตุตวร้อยล้านนี่นะตู่พันล้านนี่ทัวไว้เลยแต่ว่าส่วนเอ่อเฮงดังอยู่ตุ่นี่ร้ายเพลงเอทเอสนี่ก็เกือบเกือบเกือบทุกเพลงเลยแหละเพลงสละวันก็อยู่นี่เพลงเฮยชมซาก็อยู่นี่แหละอันยอดตุ่อันใหม่ตัวนี้แหละโหดโหดโหดใครวะเฮงอะไรสมกับอ่ะร้ายเพลงเต๋ออยู่มาตีเฮ้ยมันมาเลยตุ่นนั่นึองอ่ะอัดเลยเออเดี๋ยวตัวนอร้ายเฮงอยู่ เออค่อยๆค่อยขี่าอเหตุ่อไ่่อานเป็นแล้วไวิมานี่อยู่อันนี้แล้เพลงพีเตอร์กรายเพียง่ทนปล่อย่อเหตุอีกปล่อยป่อยกอเหตุอีกนินมาฟังเอนนาฟังเอเออของเจ้าเนี่มีเพลงมีใรมีแผนไหมัีแผนบอนี่ตอนนี้แพนไว้เลยว่าปล่อยเดินนะเพีเดินเดินหนีต้องปลอยประมาณวันที่ทหารแล้ดนั่ตองนี้นยังมีบะยังมี่อเหตุไหม โอ้แต่ว่าปล่อยเป็นโอริโอ้ป๊อสุสิท้ายในเดือนนี้แหละแต่ว่าสิพยายามปล่อยสักวันนึงเพลงใหม่ป่ะสปอยนิดนึงได้บ่ะเพื่อท่านไหนซื้อเพลงให้ซื้อเอาสอบซื้อเพลงเพลงนี้เฮ็ดไว้ต่แต่ส่วงโควิดแล้วเพลงมันเป็เพลงสงสัยจะติดป่าสงสัยจะติดเพลงของกันดาวอะไรทรงใจอัดจั๊กเต๋องสัยจะติดป่ะจิดเจ้าติดเจ้ามันเป็นเพลงพิงกูซ่าที่ห้องจีบกันที่แบบว่าติดแค่ไหนคือส่วงโควิดนั่นแหละควกมางแต่งไวสว่วงโควิดเป็นอาติด ติดติดกันนะเนี่ยแปลว่ามุมมีจอเราคอยอยู่ปรได้แบบปยาดปยาดเนิดนึงเนาะขอบใจเด้อที่ให้มาหาวันนี้ครับวันนี้ก็เอาสุดท้ายกับปิดคลิปขอบใจอะไรที่ได้เอาโซฟาม่วมาให้มากินเออโซฟาหนัวโซนัวโอ้ยเนาะโอ้แม่ดิเดเห็นปะอันต่อไปบางคนบางคนคือว่าเขาเสียไปต่ำโมเมนต์โมเมนแล้วต่ำดิเหรอเราซื้อม้ก้อนมาเนี่ยเตรียมเทลงนเนาะ ลุงเนี่ลงเนีจะใส่ฟ้าหนึ่งแล้วผสมเช็คเลยที่ช็อกยาดีตกไอ่างเงี้ยลเนยมันเป็นปลาแดกเป็นปลาแดกเนอะอาโอเคเนาะเอาล็อกตาเบิ้งวันนี้สุวรนะเอาให้เอามาให้เสิร์ในปองหนึ่งขอบใจขอบใจขอบใจลอยเอ้าขอบใจเล้วฝาดที่สามเนี่ยโอเคโอเคส่องไหนนิบอ๋ส่องของไข่ส่องไข่เออเออส่องเป็ดส่องเป็ดส่องเป็ดเออดีเจเป็ดด้วยเป็ดมั่วมันเป็ดเป็ดอะนละ ปไปเอามาเป็นห้องเพลงอันนี้เป็นยูทนะูบเบอร์อแล้วตต่แล้ว <YouTuber. S 2> เป็นยูทูบเบอร์ไปใช่นะไหมจะเอาข้อเจ้าเจไร